เก๋ไก๋ สไลเดอร์รอไปงานแต่ง ลั่นถามสไปร์ท Spd เมื่อไหร่จะเปิดตัวแฟนใหม่ ก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศข่าวสุดช็อกเกี่ยวกับการเลิกรากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับอดีตคู่รักยูทูบเบอร์วัยรุ่นอย่างเก๋ไก๋ สไลเดอร์และสไปร์ท Spd จบความสัมพันธ์หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า เจ็ด ปีทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างเสียใจไม่น้อย หลังจากนั้นแฟนคลับหลายๆคนต่างพุ่งเป้าไปที่ทีมงานสาวสวยคนใหม่ของสไปร์ทนั่นคือสาวอุงเอย หลายคนสงสัยว่าทั้งคู่นั้นเป็นแฟนกันหรือไม่ ล่าสุดเรื่องน่ายินดีเมื่อเก๋ไก๋กำลังจะกลับมาทำคอนเทนต์ลงช่อง YouTube อีกครั้ง หลังจากที่เธอนั้นหายไปนาน ซึ่งคลิปที่เก๋ไก๋ลง YouTube สไปร์ทได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าผู้สร้าง Queen of YouTube กลับมาแล้ว ซึ่งเก๋ไก๋ได้ตอบกลับไปว่ารอไปงานแต่งสไปร์ท Spd เมื่อไหร่จะเปิดตัวแฟนใหม่